สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พศพาพี่น้องมาตามแนวทาง รับเงินล้านนะครับ รับเงินล้านเพิ่นส่งมาให้แล้ว แต่ว่างวดที่ผ่านมา ก็หลุดนะครับ รับเงินล้านอาจารย์เพิ่นว่านะขอแก้มือใหม่ว่าซั่นมื้อนี้ งวดนี้บ่หลายคู่หลายหางครับ มีหาคู่หาหางครับ รับเงินล้านงวดนี้ ส่วนสิเข้าหรือหลุดบ่มีผู้ใดฮู้อาจารย์เพิ่นก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าขอแก้มือนะครับ ให้พี่น้องเข้ามาฟังเบิ่งกันครับว่า งวดนี้เป็นตาแก้มือได้บ่นะครับเฮาเอาไปเปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์เบิ่งนะครับ รับเงินล้าน ส่วนมากมันก็เข้านะครับหลุดน้อยนะครับ รับเงินล้าน จังใดก็พี่น้องเอาไปพิจเอาไปพิจารณาเอานะครับ ไปเปรียบเทียบกับหลายเซียนหลายอาจารย์เพิ่นเบิ่งเอานะครับ ไปไปฟังนำกันครับ ผู้นำเสนอก็คือแม่นวลเพิ่นเป็นผู้นำเสนอรับเงินล้านนะครับ อาจารย์เพิ่นส่งมาให้แล้วว่าซั่นครับ ไปไปฟังนำกันครับ เตรียมสมุดปากกาให้พร้อมนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี
มื้อนี้ มีหยังมาฝากแม่นวล
มื้อนี้ก็ รับเงินล้านคือเก่าล่ะงวดที่แล้วก็พลาดไปงวดก้อนก็พลาดพลาดสองงวดแล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็มี เอฟ ซี เพิ่นเรียกร้องมา
อ๋อมีผู้ขอ
มีผู้ขอมาก็ที่แรกแม่นวลก็ว่า อาจจะหยุดไว้ซะก่อน
ค่ะ
บัดนี้พี่น้อง เอฟ ซี เลยว่าขอ ขอเบิงมันก็มีเขามีหลุดก็เป็นธรรมดาลาว่าซั่น เอฟ ซี ว่าบัดนี้ แม่นวลก็เลยโทรหาเพิ่น โทรหาเพิ่นเพิ่นก็เลยว่า โอ้ย มันคือบ่เข้าล่ะหือว่าซั่น เอาพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นรออยู่ก็เลยวาจั่งซี้ เพิ่นก็เลยให้ น้อยๆเน้นๆพี่น้อง น้อยๆหนึ่งดีงวดนี่
ให้หน่อยก็เก่าลงไปอีกบ่แม่นวล
แม่น
โอ
ให้น้อยก้ว่าเก่า คันสิถูกน้อยมันก็ถูกดอกว่าซั่นเพิ่นว่า คันสิบ่ถูกเฮาให้หลายตัวมันก็บ่ถูกว่าซั่นเพิ่นเลย ลดลงมาให้เหลือหาคู่หาหางเท่านั้น
อืม
เหลือน้อยๆแห้งแขนแห้งเหลือหน่อย
งวดนี้แห้งแข็ง มีเลขวิ่งบ่น้อวันนี้
เลขวิ่งเพิ่นก็บ่มีคือเก่านั่นล่ะ
เพิ่นบ่ให้เลขวิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นเพิ่นว่าเอาเสมอไปโลดบนล่างไปเลยบ่ต้องว่าบนว่าล่างว่าซั่น
สามโตเพิ่นก็บ่มีให้บ่
สามตัวเพิ่นก็ว่าบ่มีให้เพราะว่าแต่สองตัวมันก็ คันมันเข้ามันก็ดีแล้วล่ะว่าซั่น
คือคันตามสูตรรับเงินล้านนี่ ที่แม่นวลเคยเอามาลงช่องนี่ เพิ่นเพิ่นสิบ่มีวิ่งสิบ่มีสามตัวเนาะ
แมน
สิมีแต่จับคู่สองตัวให้
มีแต่จับคู่สองตัวไปกลับเท่านั้น
อ่า รอบที่มันเข้าติดติดๆกันนั่นจักงวดหือแม่นวล
โอ้ยลืมแล้วแต่ว่าเขาโดนอยู่ดิ
มีช่องหนึ่งบ่มัน ที่เพิ่นส่งมาให้บ่มันเข้าเป็น
หลาย
หลาย
สิบงวดพุ่นเลย
งวดอยู่ที่นอกวังหันเนาะ
หลายงวดอยู่
อืม
บัดนี้มันก็เลยมาหลุดไปเฮาก็เลยพักไว้
แมน
แม่น
ค่ะ
บัดนี้
บัดนี้ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เลยอยากอยากเบิ่ง
แม่นเพิ่นว่าเอามาเบิง
เพิ่นเรียกร้อง
เรียกร้องว่าเอามาโลด เบ้าเลี้ยงตัวเลขมันก็มีเขามีหลุดนั่นล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นเลยจัดให้มาน้อยๆหนึงแหม
อ่า
หาคู่หาหาง
มีตัวใดแน่
ผู้มักก็จัง
รับเงิน
นอ
ตาม
ล้าน
อืม
ผู้บ่มักก็เบิ่งซื่อๆเนาะ
งวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์หกเก้า
แม่น
บ่มักกะพานเด้อค่ะเด้อ คันผู้ใดมักกะลองฟังเบิ่งแล้วกะ พินิจพิจารณาเบิ่งตัวเลขกะทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดเนาะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติ
มีตัวใดแน่แม่นวลเพิ่นจับคู่มาให้
จะเพิ่นจับคู่มาให้ก็มี สี่เจ็ด สี่สาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า เจ็ดสาม เท่านี้ไปกลับน้ำ บ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อเสมอ
โอ้น้อยๆแข็งๆ
อ่า หน่อยๆแข็งๆบ่มีตัวเน้น
เพิ่นมั่นใจบ่แม่นวล
เพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจหลายจนว่าตัดลงมาให้เหลือหาคู่หาหาง งวดนี้
เน้นซ้ำกัน
เน้นซ้ำกันไปกับทุกตัวบนล่างพร้อม พร้อมไป
เอา ยัง เพิ่นบอกว่าโอ้ยอ่านตัวเลขให้ฟังอีกแน่ว่าซั่น
โอ้ ตัวเลขเด้อรับเงินล้านงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเลขออกวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ สี่เจ็ด สี่สาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดสามหรือหนึ่งห้าสิมาออก งวดนี้จ้ะ
อืมวันหนึ่งมันดังมันบ่ออก
ที่เฮาตามตาม
งวดวังหันนี่ดังคักติ
อืม
แมนดังคัก
อาจสิออกงวดนี้ก็ได้
นี่ล่ะพี่น้อง สี่เจ็ด สี่สาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดสามได้ยินแล้วเนาะ
ครับก็
รับ
ได้ยิน
ได้ยิน
เงินล้าน
ไป รับเงินล้าน
รับเงินล้านว่าซั่น
เพิ่นเฮ็ดมาจากงวดจากปีแล้วครับแม่นวล
โอ้เหตุมาโดนอยู่ดิจนไม่นวลลืม
อืมครับ
จนไม่นวลลืม แต่ว่าช่วงหนึ่งนั่นเขาติดต่อกันสู้งวด แบบบ่ได้กลับก็มี
งวดมันเข้ากับเข้ายาวเลยแม่นบ่ครับ
เขาคักเขาเนี่ยลังเทียกับเขาทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าบาดช่วงหลังมาปีใหม่นี่เพันลวดบาดนี่
ครับ
งวดนี้อาจสิเข้าก็ได้งวดนี้เนาะ
เอากับฟังเบิง
หาคู่หาหางอยู่ในนี่ล่ะตัวมันออกอ่ะ
แมน หาคู่หาหางเท่านั้น เพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจ พร้อมไป
เอา
พร้อมไปคันพร้อมก็บอกเพิ่นทั้งนี้
เอายกมือขึ้นมาสั่นพี่น้องว่า อืม
พร้อมอยากฟังไปเนาะพี่น้องเอฟซี
บ่ทันได้ยกมือปานใดว่าซั่น
โอ้
เวลาบ่ทันได้แม่นวล
โอ้เวลาบ่ทันได้
ค่ะ
ก็ตัวเลขก็ตามนี้ล่ะคัน เข้าก็ถือว่า เพิ่นแม่นเนาะ คันมันนั่นพลาดไปก็ขออภัยไว้ล่วงหน้า
เฮาบ่ได้ออกมานี่จักงวดแล้วเหรอแม่นวลตั้งแต่เพิ่นหลุดมาเฮาบ่เอามา
เอางวด สองงวดที่แรกก็ออกอยู่ดีแต่มันเห็นบ่เข้า
อืมอ๋อ
ช่วงหลังมาปีใหม่นี่ออกทุกงวดอยู่
ค่ะ แต่ว่าบัดนี้เห็นมันบ่เข้าเฮาก็เลยพักไว้เนาะ
แสดง
พักบัดนี้เพิ่นเพิ่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าเอารับเงินล้านคือบ่มาออกให้แน่
ค่ะ
นี่ละ
ก็โทรไปเพิ่นก็ว่าเอาเลขเฮาคือบ่เข้าล่ะช่วงหลังมาว่าซั่น
นี่รับเงินล้านเนาะครับเนาะ
แม่น รับเงินล้าน
ตะกี้ก็เข้าติดต่อกันบ่แม่นหลายงวดอยู่บ่
อุ้ยเข้าจนจนหลงจนลืม
โอ้จนได้ว่ารับเงินล้านแล้วน้ำเขาคักเขาแน่
อืม
อืม
เอา
เอาว่าแน่มันได้หลุดแล้วมันอาจจะ
อืมวันนี้ละ
เข้าก็ได้
ตามไปเบิ่งเนาะ
นับหนึ่งไหมนับหนึ่งไหมวันนี้แหละเนาะ
ค่ะ เริ่มนับหนึ่งใหม่เนาะ
ครับ เอาขอเพิ่งตัวเลขได้ไหมนวล
เอามันเหลี่ยม จับสิเด้อ
อืม
ตั้งนี้ก่อนเนาะ คันพ่อบอกเด้อ แคปไว้เด้อพี่น้องเด้อ
มันเอียงไม่นวดเฮ็ดตรงๆมันนวด
ตรงๆ
อืม
อืม
เหลืองอยู่นี่ เอาสวม
เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องรับเงินล้าน
ชุดแก้มือตัวนี้แม่นบ่แม่
หน่อยคู่อืมหน่อยคู่หน่อย
ชุด
นวล
หางโอ้
แก้มือ
แขนโจโก้ผมตัวนี้
โอ้
เห็นบ่
แขนเป็นแขนหาคู่หาหางพี่น้อง
อืม
เพิ่นบ่เน้นแม่นบ่ครับแม่นวล
เพิ่นบ่เน้นเพิ่นว่าเสมอ
เอาพี่
เสมอไปเลยบนล่าง
ไปกลับบ่นี่ครับส่วนมาก
ไปกลับด้วย
ครับ
เอาหน่อยคู่หน่อยหางจัดไปพี่น้อง